เมื่อวานหลายคนบ่นนะคะเรื่องของผู้ค้ากุ้งทั้งหลายบอกโอ๊ยกุ้งขายไม่ได้เลยหลายคนกังวลนะคะล่าสุดไปตรวจสอบดูที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการนะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่เฉพาะกุ้งนะคุณผู้ชมอาหารทะเลอื่นๆก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะโดยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดปากน้ำและตลาดบ้านค้องสมุทรปราการค่ะไปสำรวจอาหารทะเลดูหน่อยสอบถามหนึ่งในแม่ค้าขายกุ้งที่ตลาดปากน้ำเขาบอกว่าอาหารทะเลส่วนใหญ่เนี่ยขายไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะกุ้งนะแต่รวมถึงของทะเลอื่นๆทั้งหมดด้วยพอหมดวันเนี่ยก็ต้องอัดน้ำแข็งและให้กุ้งยังดูสดดูไม่เน่าซึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณสักสิบวันอย่างวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจช่วงประมาณสายๆนะคะเขาบอกว่าดูสิขายตั้งแต่ตีสี่จนจะสิบเอ็ดโมงแล้วยังขายไม่ได้เลยแม้แต่โลเดียวไม่รู้จะทำยังไงคือถ้าเน่าก็คงต้องทิ้งขนาดใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยมีสิทธิ์คนละครึ่งให้ประชาชนมาใช้กันยังไม่มีคนซื้อเลยส่วนลูกจ้างชาวลาวของร้านอาหารทะเลในตลาดอีกร้านเขาก็บอกว่าปกติที่ร้านนะวันหนึ่งลงของอย่างน้อยๆ สามถึงสี่ร้อย กิโลกรัมขายหมดทุกวันพอเจอข่าวโควิดรอบนี้มาขายได้แค่พันเดียวที่เหลือก็ต้องอัดน้ำแข็งหรือไม่ก็แกะเปลือกแกะหัวออกแล้วเอาไปแปรรูปก็พยายามจะบอกลูกค้านะบอกว่ากุ้งมันไม่ได้ติดโควิดแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
แรงมาก เพราะว่าขายไม่ค่อยได้เลย ทุกวันนี้บางทีก็ขายวันหนึ่งไม่ถึงสิบโลซะกุ้งเนี่ยเราขายแทบจะไม่ได้เลยนะทุกวันนี้แทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าข่าวมันออกมาอย่างเงี้ย ยังไงก็ขายยาก แล้วถ้าวันนี้หมดจริง ๆ ก็ต้องทิ้ง ทิ้งไม่งั้นก็กินเอง
ไม่ไม่เหลืออะไรเลยน่ะ จากวันหนึ่งขายได้หมื่นฝ่าเหลือ เหลือพันกว่าบาท ธรรมดาแล้วมันซื้อมาน่ะขายวันต่อวันแต่โควิดมันเนี่ย ซื้อมาเนี่ยสามวันแล้วยังขายไม่ได้เลย คนละครึ่งก็ไม่มีคนมาซื้อ เออเพราะคนมันไม่กล้ามากันเลยเนี่ย ที่นั่งอยู่นะแม่ค้าตรงนั้นไม่
เนี่ยแหละค่ะคนละครึ่งก็มีแต่คนไม่กล้าซื้อนะคะส่วนที่จังหวัดมหาสารคามที่ตลาดสดเทศบาลตำบลแวงน่างนะคะบรรยากาศก็เงียบเหงาหลายคนยังหวาดระแวงอยู่ว่าอาหารทะเลจะปนเปื้อนโควิดก็เลยทำให้ยอดขายลดลงนะคะหนึ่งในแม่ค้าที่ขายที่นี่เขาบอกว่าขายอาหารทะเลมาแปดปีแล้วพอมีคนละครึ่งนะขายดีมาตลอดเลยจนกระทั่งมีข่าวสมุทรสาครเนี่ยแหละยอดขายลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมา สองสาม วันแล้วนะคะยืนยันเลยว่ากุ้งที่รับมาเนี่ยไม่ได้มาจากจุดที่มีการระบาดพื้นที่ตรงนั้นมันถูกสั่งปิดไปแล้วก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจว่ามาซื้อร้านนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เสี่ยงในการกินแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็เฮ็ดให้เราแบบขายข้าวขายของก็เป็นแบบบ่ราบรื่นคือเก่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เห็นข่าวเห็นหยังแม่นบ่ล่ะ
อืม
ทางบ้านเรา แล้วก็สิให้ขายได้แบบเก่ามันก็ขายบ่ได้เนาะเพราะว่าผลกระทบมันก็มันมาจากช่องทางของเขาเจ้ามาแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
ก็ไปจริงๆเพราะว่าเราบ่ได้รับของมาจากพู้น
อืม
จ้ะแล้วก็กุ้งก็บ่ได้ผ่านหยังเลยเพราะว่าทางเถ้าแก่เพิ่นเลี้ยงเองได้ผ่านพ่อค้าเนาะ
สลับลงใต้ไปสุราษฎร์ธานีกันนะคะ บริเวณท่าเทียบเรืออำเภอเกาะสมุยค่ะ ก็เพิ่มมาตรการคัดกรองเลย ใครจะไปใครจะมาตรวจเข้มทุกช่องทางนะคะ คุณธีรพงษ์ช่วยชูนายอำเภอเกาะสมุยก็ไปตรวจสอบเรือประมงลำหนึ่งเนี่ยชื่อโชคชา ยี่สิบสาม ลำนี้ออกจากอำเภอสิชลเมืองคอนมานะคะ มาเข้าท่าเทียบเรือ บนนั้นเนี่ยมีลูกเรือ ห้า คน ในจำนวนนี้มีแรงงานเมียนมาหนึ่งคน พอบอกเมียนมาอุ้ยผวากันใหญ่นะคะก็เลยมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ใช้ชุดตรวจ Rapid Test นะคะ ก็ไปเจาะเลือดที่ปลายนิ้ว ถึงแม้ว่าตรวจแล้วจะไม่เจอเชื้อ เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องกักบริเวณเพื่อความปลอดภัยนะคะ ลงเรือเนี่ยอยู่ได้เฉพาะบริเวณท่าเทียบเรือเท่านั้น ไปจุดอื่นไม่ได้เพื่อความปลอดภัยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ